ดาราอยากเคยกินเด้อเนี่ย
เสียตุ้ยหิวรอบดึก กินหยังตุ้ย
กดหนึ่งแล้วตั้งที่กดหนึ่งแล้ว
ตำบักหุ่งครับบ่แม่นส้มตำเป็นตำหุ่ง
บอกดหนึ่งว่าสิ่งที่เต็มเลย
มันบ่แม่นตำ
เอ๊ะ
อันย่ำเนี่ยย่ำบักฮุงเพราะถ้าตำมันใส่โคกถูกป่ะอันนี้คนเอาเลย คนเอาเลยเห็นไหมเออ
แซ่บพี่แซ่บ
มาแล้วมาแล้วผู้ใด
หา
ไปหาเสบียงมาเพิ่ม
รู้สึกว่าเสียตุ้ยหิวครับพี่น้อง เป็นทางงานนั่นไป
ว่าอ่ะก็ส่วนเนี่ย
หิวเขา
ไม่กินเมื่อไหร่
ไม่ใช่เด็กก็บังเอิญเนี่ย
โบแมน อันนี้ของใคร
แซ่บบ่
แย่งพี่มาแล้ว
ยอด เอาบ่กับแก้ม
นี่ใครจะอะไรเอาอะไรเสบียง
โอ้ยกินไหม เบิ่ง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 ตอนเด้อเบิ่งย่างเพิ่นกิน
มันเดี๋ยวนี่นั่งเกียร์กับสดข้าวหมดเนี่ย
ตอนมาหุงตอนเดียวพี่น้องเอ้ย จำพอแล้วเนาะ กินประหยัด กินประหยัดนะครับ
หนึ่งละเลิกคืนเลิกรอบที่สามสี่
ทางนี้ก็อนอัวกันแจกขนมครับ นี่มีสาวญี่ปุ่นสองคนมา นะครับสาวญี่ปุ่น นี่เห็นป่ะครับนี่หอนนักฟุตบอลมานำ มาไกลปานไหนครับ กับบ่มุมตามบ่ฮุงแซ่บบ่พี่เจ้า อันนี้เขียนด้วยนะครับ เชื่อว่าตั้งแต่เปิดช่องมาท่านได้ทายครับ เอิญพี่ละกันเนาะขอเอิญแต่เราเอ่ยกับไอ้าย
บ่ไปแอนพายน้ำเกลือเว้ย
โอ้ยเบิ่งเวลาเนี่ย
ความว่างสิ
เออแล้วบางรถอันนั้นที่มีคนนั้นพุดไปหุ่นพุดไปอีก
รออีฮัทเ
เนี่ยนขั้นว่าปีเคียนกับไปส่งลูกสีเสียกับเวลาอยู่แล้วนะครับนี่จะ สิเห็นประเจ้าดูที่สุดก็คืออยู่ร้าน บรรลุน เท่านั้นเราที่เห็นดูดีนะครับ
อะไรค่ะ
ป้าขึ้นได้มากเลยมันน่าประหลาดซื่อๆนี่ เบิ่งที่นะครับพี่น้อง จากยโสมาเขาขอบ่ไก่เด้มานำเอาหลานเมื่อลุงกับป่าเพิ่นเบิ่งที่ล่ะ
มันนำออกก็นั่นเลย
นะนั่นนั่นเมื่อเพิ่นมานำเอาหลานเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง มาหลานมาสามสี่สามมื้อเนาะสามมื้อบ่ได้ครับลุงกับป้าบ่ไหว
ต้องถึง7ถึง8
นำเลย นำฮอดบ้านนำฮอดหมองเที่ยวมับนะครับนี่แน่นอนอี
เป็นอย่างแต่
อันนี้อาหารรอบดึก ส้มตำนะครับ ดึกแค่ไหนเราก็กินส้มตำ เออแซ่บคือเก่านะครับ มันเป็นส้มตำหรอกพี่เจ้า เขาเรียกว่าอะไรยำมะละกอ นะแต่ว่าแซ่บเสย เพราะว่าโคกบ่มีขายครับอยู่นี่พี่น้องต้องไปซื้อแล้วไม่มีขายนะครับ บ่คือบ้านเขาได้มีขายทุกอย่าง แต่ว่าอยู่นี่มันเปิดขายเป็นบางอย่างนะครับ ก็เลย ค้นเอายำเนี่ย ยำเอานะครับยำมะละกอนะครับ
กินยังกัน รู้สึกตาก่อนที่ก่อน
ตอนนี้บอก19ครับ ต่ำสุดอยู่ที่17จนฮอดแจ้งต่ำสุดอยู่17นะครับ
น้ำเหรอ
ย่าหยอกหลานนะครับ คุณย่านกหยอกน้องนาริตะนะครับ อร่อยไหมตุ๊ตะอร่อยไหม
ระวังหายถือเองน้ำสิติดคอนะ เดี๋ยวติดคอนะ
ปรบมือหน่อยเร็วอร่อยตบมือหน่อยเร็วเอ๊เก่งค่ะเสียบนะครับ
ไม่หิวของกับจากนาฬิตา
กินมาจากนั้นบ่กินซ้อนเด้
ยาป้อนเสียบ
น่า18คน
ยาป้อนเสียบเสย
แล้ว ของนอนไม่ใช่คนหิวของว่ะจังหวะนอน
ไม่หรอกอันนี้ข้าวโพดด้วยนี่
ป้อนตอนนั้นก็ป้อน
ป้อนกันตอนกินน่ะ
กินสองคำ
เอาน้ำมาให้เนี่ย
อันบ่นอนนี่บ่แม่นว่าเห็นหมูหลาย
ไปเอาอยู่ครับ
โอ
แป๊บนึงครับแม่
โอ้ยเอิ้นกิน
้ย
เอิ้นกินพ่อมาเนี่ยเอา
เลยเอิ้นกิน เอิ้นกินบ่ลูก
เรียกกินก็เป็นเก่งจังเลย แซ่บบ่อันหนูแซ่บบ่ เว้ย หิวเข่าวบ่นี่ หิวเข่าวแท้ๆ ตุ๊ตะหิวข้าว
มันหิวเข่าวบ่
ซีเมนหิวนั่นแหละ แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
เอเล่
อันนี้เขาเรียกตำหรือเรียกยำแม่
เรียกยำไหมคะ
ยำเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ตำพี่น้องเบิ่งเอาบ่ได้บอกด้วยครับ
แมน
คือมันตำไม่ได้เพราะมันไม่มีครกก็เลยเป็นยำ
ค้นไป เออ แมนคาบดเอาบางที่ก็ใส่สากกระเบือกับ
เน็กเอา
เน็ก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 นะคะ
นะ คอยว่าโอกาสลุงมีเรื่อยๆ
เห็นบ่
เพราะว่าอย่างที่ มันแซ่บไหม
ค่ะ
มันเหมือนยำจริงๆแต่มันอร่อยมันกรอบ
สูตร สูตรน้องเอเล่นะคะ
แต่มันกรอบ
แมนแบบว่า
แต่ ขั้นต่ำปุ๊บเส้นสีอ่อนถูกป่ะครับ
เส้นมันสีหยอบ
ใช่ แต่นี่มันกรอบมากนะครับ
เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้ว
เรียบร้อยค่ะยั่วๆค่ะชิมหน่อยชิมหน่อยแม่ชิมหน่อยชิมหน่อย
ดู ชิมได้ก่อน ซิ
เร็วๆชิมชิมโชว์หน่อยเร็วยั่วๆเลยยั่วๆเลย
มโซ่บ่ ใครเอียนมาซิมให้แม่เนี่ย
เจ้านั่นแหละชิมค่อยสิยั่วๆเอายั่วๆนะเอายั่วๆนะ ยั่วๆนะคะ คำต้นๆเลยค่ะ มา
นี่พี่น้อง
ลุยค่ะ ลุยค่ะ เป็นไงฮะ นี่อ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ร้านสี่
พอเปลี่ยนหมอบ่
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
หมอมันดำ
จนสีเบิร์ดแล้วพี่น้อง
ซิมบ่
หมอมันเหลืออีกบ่แม่
บักฮุง
โอ้
อะไรลูก
ตุ้ย
ไอ้อย่างลูก
ตุ้ยคือไปหลายวงแท้
อันนี้นะ
ฮะ มึงหันกินวงนั่นวันนี้มาวงนี้อีกตัว อะไรลูก ว่า ไปด้วยกันได้สีเหมือนกันเลย
อิงติง
สีเหมือนกันเลย
อะไรลูก
ไปไหนไปไหน
มันเห็นมูได้หลายดินาว
ไปไหน
ระวังลื่นเด้อ
ค่อยๆยางค่อยๆยาง
เอ้ย
ค่อยๆยาง
เอ้ยไม่มียิ่งเราเห็นไอ้เราเห็น
นอนมานอนขึ้นนี่
เกือบพูดให้
นอนมานอนขึ้นนี่
นาดิโตนาดิโต แจกหรอ
มูหลายพอใจ
วันนี้ป้าจะเอานอนด้วยสั่นแล้วมาเอาปัญหาป้ากับลุงอย่าสวีทกันเด้
มึงหันกินอยู่หัน บัดนี้มากินอยู่ข้าโคกเลยบัดนี้เป็นจังไดแซ่บหรือจังไดครับ
ครับ
แซ่บ
เราต้องมีส่วนร่วมทุกวงเลยครับ
ต้องมีส่วนร่วมทุกวงเมื่อกี้กินอยู่วงป้าแจ๋ว มึงหันไปกินวง แม่แอน แล้วก็มาวงเอเล่แล้วก็มาวงผีคิง ไปใช้ต่อบัดนี้เหลือของบอส เหลือวงบอส เหลือวงบอสเหลือวงบอส
มันสิกดดัน
อยู่ไปลองแล้วเลยค่ะ จะไปกินยังได้ยัง เป็นงานมันจะแล้วค่ะ
ท่ามกลางสายร่ม
ก้อนทวน
อันเย็นเยือก
อันอย่าเยือก
บ่เด้ที่แรกอันกินปุ๊บก็มีแต่ผู้ดีล่าว่ากินน้ำผมจ้าคนพอหันมาอีกทีหนึ่งพี่น้อง เต็มทุกโต๊ะ
เราจ้ายกจ้า
ไม่เสร็จค่ะ
เต็มทุกโต๊ะ เอ๊ะมันสิทันได้เด้น้อง
ส้มตำสามโคกนี่ค่ะ
สามหกนี่ป๊าด
ค่ะ
ก็จะมี4 5 6ต่อไปละจ้า
โอ้เบิดแล้วครับบักฮุงอ่ะ
เอาบ่
อีกหน่วยหนึ่งค่ะ
ว่าแต่มันมีอีกอยู่เลยที่หลังของง่ายนอนไหม
โอ้ย
เป็นต้นเลย
ปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติ
มีอีกหน่วยหนึ่ง
นี่ไงหนึ่งเหรอโอ้เสียงอะไรอยู่
ร้าย
เบิ่งน้อง
ภาพที่เชฟบอกเขาคำนวณคนนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องเอกิน โอ้น้ำลายแตก เฮ้ยน้ำลายแตก
ร้านนี้ขายดีดี
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่คิงย่ำอีกแล้ว
แมนค่ะ
หน่วยอีกหน่วยหนึ่ง
แมนหน่วย
อันนี้ของตุ้ยผู้เดียว แม่นบ่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยสั่งผู้เดียวนี่หน่วยนี่
อันนี้ของป้าแจ๋วค่ะ
ของป้าแจ๋วป้าแจ๋วสั่งอีกอ่ะโคกนึงอ่ะ มาทานมาทาน คอยบอกเลยว่าเจ้ากลับเมื่อเจ้าไปเปิดเลยร้านนี่เปิดข้างร้านปลารุ่นนั่นแหละไป <laughs> เปิดข้างร้านปลารุ่น
มันหนักเนาะ เป็นสี่ละที่ไป ป้าไปที่ยังรู้แหละ
คนกำลังกินน้องคอน
ดูนะคะสูตร แสงทองฟินแลนด์นะคะ
แมนค่ะ
เบิ้งเอาครับแม่เบิ้งเอา
ใส่ผงนัวแซ่บๆค่ะ
แมนค่ะ
ใส่หลายกับแซ่บหลาย
ให้ลายกระแท
ผงนัวหรือแป้งนัวแม่ เพราะถ้าอยู่ประเทศลาวคนอื่น แป้งนัว
เอ็มกระทาเอาไปเอ็ม เอ็ม
เพื่อนพี่นกบอกแล้วครับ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 
เป็นแม่นะจ้า
คุณพี่นกครับเขาเรียกแป้งนัวนะครับ ที่ประเทศลาวเขาเรียกแป้งนัวค่ะ
แป้งนัวบ่
โอเค
พี่นกจ้าพี่นก
พี่นกเนาะ
แมน
เอาโอเค
พี่นกพี่แอนจ้า
อันนี้พี่แอนครับ แต่ว่านู่นน่ะยาย
นั่นก็พี่แอน อันนี้แอนนี่อันนั้นแอนนั่น
จะสั่งของใส่
แอนนี่กับแอนนั่น
โอเค
หน้าตาอย่างนี้นะถึงจะตำแซ่บค่ะ
นะคะ
ตำแซ่บก็หน้าตา
ผสมทอง
ปาด กินหยังมาเทเหนียว ฮะ
สุขภาพดีต้องดื่มโอวัลติน
ฮะโกโก้มันบ่
ฮะ
โกโก้มันบ่
บ่ซองโอวัลติน
เอาบ่
ที่โอวัลตินนะ
โอ้อันนี้คือปิดท้ายสีนอนแล้วมันบ่ครับ
บ่แน่บ่นอนครับ อาจจะกินอีกกับบ่รู้คือกัน
โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่น้องตุ้ยเจริญอาหารที่สุดเท่าที่ผมเห็นนะครับ
ปกติผมกินดูอยู่
<laughs> เท่าที่ผมเห็นมื้อนี้ตุ้ยเจริญอาหารที่สุดแล้วนะ
บ่ส่งโอวัลติน
เป็นมื้อที่ตุ้ยเจริญอาหารที่สุดแล้วมื้อนี้ มึงหาได้กินนั่นตำบักหุ่งตำบักหุ่งกินเนื้อย่าง กินเนื้อย่าง กินโอวัลติน สองซองพร้อม
ก็ไอ้นี่ใช่เครื่องนึง
ใส่สองซองก็ได้ เครื่องนึงก็เดี๋ยวถิ่มตัวเนาะ <laughs> ถ้าใส่เครื่องนึงเดี๋ยวถิ่มเนี่ยน้อง ใส่เบิดหลาบ่หวานดอก โอเคแก้ว เอา พี่น้องดีใจรถครับน้องตุ้ยกินข้าวลายประเทศนี้ดีใจรถครับ
ปกติผมกินหลายอยู่
โอ้ยม่วนละบาดนี้ โอ้ย
คือสิเล่นค่ะลูก
โอ้ย ม่วนประเทศนี้ เอาเอา
สวัสดีค่ะ ก่อนเลยสวัสดีค่ะ นี่ อะน้อยน้อยน้อยอะน้อยน้อยน้อย